ความโลภของมนุษย์ได้นำจุดจบมาถึงแล้ว จงรับรู้นามของทูตแห่งการทำลายล้าง จักรพรรดิจักรกล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ story anime กับจักรพรรดิจักรกล โดยเหล่าจักรพรรดิจักรกลนั้นเกิดจากสิ่งประดิษฐ์ที่ศาสตราจารย์ฟุโดได้สร้างขึ้นที่มีชื่อว่าโมเมนโต โดยที่โมเมนโตนั้นมีพลังในการอ่านความคิดและความปรารถนาของมนุษย์ และยังสามารถเร่งการวิวัฒนาการในด้านต่างๆให้เร็วยิ่งขึ้น แต่แล้วในอนาคตหลังจาก yugioh ไฟดี 200 ปี มนุษย์ได้ค้นพบว่าการใช้การเชิญซิงโครสามารถควบคุมการหมุนของโมเมนโตให้เร็วยิ่งขึ้น นั่นทำให้มนุษย์นั้นวิวัฒนาการเทคโนโลยีและทุกสิ่งได้อย่างก้าวกระโดด มนุษย์เริ่มทำการอัญเชิญซิงโครมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความตั้งใจที่ให้โมเมนโตหมุนเร็วยิ่งขึ้น เพื่อเร่งการพัฒนาของมนุษย์ ดังนั้นด้วยความปรารถนาและความโลภอันไร้สิ้นสุดของมนุษย์ทำให้โมเมนโตนั้นได้หมุนสู่ด้านลบแห่งความพินาศ โมเมนโตที่ได้หมุนอย่างบ้าคลั่ง เพื่อหลีกเลี่ยงความพินาศที่กำลังจะเกิดขึ้น ระบบของโมเมนโตจึงได้ทำการสร้างเหล่าจักรพรรดิจักรกลขึ้น เพื่อทำการกำจัดมนุษย์ที่เป็นต้นเหตุ ในระหว่างการกวาดล้าง มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งในเวลานั้นได้พบว่าการใช้มอนสเตอร์ซิงโครพร้อมกับจิตใจที่บริสุทธิ์นั้นทำให้เหล่าจักรพรรดิจักรกลหยุดโจมตีได้ เพราะเหล่าจักรพรรดิจักรกลจะโจมตีมนุษย์ที่ปล่อยความปรารถนาในเชิงลบ ที่ส่งผลให้โมเมนโตเสียหายเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์คนนั้นได้ดัดแปลงร่างกายผ่าตัดใช้อุปกรณ์ ให้เขานั้นเหมือนกับฟุโดยูเซ เพื่อสอนการดำเนินชีวิตและหยุดความโลภของมนุษย์ด้วยความหวังที่ช่วยมนุษยชาติ แต่ว่าการค้นพบของเขานั้นกลับช้าเกินไป โมเมนโตได้หมุนสู่ด้านลบจนทะลุขีดจำกัด โมเมนโตได้เลือกที่จะทำลายตนเองทำให้เกิดการระเบิด พร้อมกับเหล่าจักรพรรดิจักรกลที่ได้ทำลายตนเองไปทีละตัว ส่งผลให้ผู้รอดชีวิตทั้งหมดนั้นถูกกวาดล้าง แต่นักวิทยาศาสตร์คนนั้นรอดชีวิตมาได้ แต่อุปกรณ์ที่คอยดัดแปลงความคิดของเขาให้เหมือนกับฟุโดยูเซนั้นเสียหาย เขาจึงได้หมดความหวังต่อมนุษยชาติ ต่อมานักวิทยาศาสตร์คนนั้น เขาก็ได้พบกับผู้รอดชีวิตอีก3คน อันประกอบด้วย แอนติโนมี พาราด็อก และอโพเรีย พวกเขาใช้เวลาหลายสิบปีในการทดลองนับไม่ถ้วน เพื่อพยายามฟื้นฟูมนุษยชาติ แต่ความพยายามของพวกเขานั้นกลับไร้ค่า และพวกเขาก็ได้ตายไปด้วยวัยชรา เหลือเพียงนักวิทยาศาสตร์คนนั้นที่ใช้ชื่อว่าโซน ที่เขาได้เชื่อมร่างของตนเองเข้ากับเครื่องจักรทำให้มีชีวิตอยู่มาได้ หลังจากนั้นโซนก็ได้สร้างไซบอร์กที่มีรูปร่างลักษณะ และความทรงจำเหมือนกับสหายของเขาในอดีตขึ้นมา ซึ่งโซนก็ได้วางแผนที่ย้อนเวลากลับสู่อดีต เพื่อทำลายเมืองนีโอโดมิโนพร้อมกับโมเมโตเพื่อยุติอนาคตแห่งความพินาศที่กำลังจะเกิดขึ้นจากกองทัพจักรพรรดิจักรกล โดยจักรพรรดิจักรกลที่ปรากฏตัวมาเพื่อทำลายล้างมนุษยชาตินั้นจะประกอบด้วย Meklord Emperor กราเอล จักรพรรดิจักรกลกราเอลอินฟินิตี้ ทำหน้าที่เป็นหน่วยยานเกราะเพื่อเข้าโจมตีและทำลาย รวมทั้งเป็นแนวหน้าในการประจันบาน Meklord Emperor ไวเซล จักรพรรดิจักรกลไวเซลอินฟินิตี้ทำหน้าที่เป็นหน่วยทหารภาคพื้นดิน Meklord สคีเอลอินฟินิตี้ จักรพรรดิจักรกลสคีเอลอินฟินิตี้ทำหน้าที่เสมือนโดรนที่ใช้โจมตีทางอากาศ โดย Meklord แต่ละตัวจะแทนสิ่งต่างในโลกซึ่งได้แก่ ซักคีเอลแทนท้องฟ้า แกรนเนลแทนผืนดิน และไวเซลแทนมนุษย์ โดยชื่อของจักรพรรดิจักรกลแต่ละตนนั้น จะมีคำว่าเอลต่อท้าย ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับทูตสวรรค์ ครับ ก็จบกันไปนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ